เกียร์ไม่เกียร์ไม่รู้แล้ว เอาแต่ไม่ต้องอัดแล้ว เออ จับไว้ จับไว้ หมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อัดแล้ว ไปเล่น ไปเล่น สู้ๆ ลูก สู้ๆ เจอไม่แล้วครับ นิ่ม ไอ้นั่นแหละนิ่มว่าเพื่อนแล้ว แต่ไม่ได้ดักที่ อ๋อ แต่นิ่มว่าเพื่อนแล้ว แต่มันไม่ได้ดักที่ เราเพิ่งเจอ นี่กูที่มาแล้วนี่ ไม่รู้แต่ว่า ไอ้นี่มากูที่แล้ว น้องเอ้ย พี่น้องอะ จกเล็กอะ
เขาบอกหนูคู่เจ็ด แต่เขาอยู่นครนะ หนูไม่ใช่รู้มาจากยิมไหน ให้หนูไปถ่ายคู่เขาไปนี่
ส่งมาครับ น้องเอ้ย น้อง กล้องเลยเต็มยาว ฮะ ได้อยู่เดี๋ยว สู้ๆ ลูก สู้ๆ เต็มที่ เต็มที่ เข้าไปเลย เฮ้ย โดน เอาเลยลูก เล็งให้ดีๆ เล็งดีๆ เออ เฮ้ย ได้ลูก ได้ รอจังหวะ รอจังหวะ เอาเลย เข้าไปเลย รอ รอ เข้าไปเลย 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 เออ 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 เร็ว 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 เออ เข้าไปเลย เราเข้าไปเลย บัตร บัตรครับ บัตรครับ บัตร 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 โดนแล้วน้องเอ้ย โดน โดนได้แล้ว น้องกูตามมาตัวแล้ว ฮะ อ้าว บัตรครับ โดน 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 โดนครับ ฮ่า จุดเกิดเลยลูก เข้าไปเลย เออ ยิ้มเลย เออ ช่วยได้แล้วลูก โชว์ โชว์ลูก โชว์ โชว์ ทำเต็มที่เลยลูก เหยียดมันตัน กูกระเจ้าหลุดก่อน เหยียด ช่องยกจับไปเลยลูก เออ เข้าไป เข้าไป มิลิน เอาให้ได้ลูก เอาให้ได้ เออ ดูจังหวะ ดูจังหวะ มือ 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 ไอ้ยา มาอย่างโหดเลยเหรอครับ เอาไม่ทัน เปิดตำราไม่ทันของเรา ไม่เข้าเลย
สนาม E 11 ถึง 20 รายงานตัวครับ สนาม E สนาม E 11 ถึง 20 รายงานตัวครับ สนาม E ครับ 11 ถึง 20 ครับ ขออนุญาต
เข้าเลย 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 ไปเร็ว
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ พื้นที่บริเวณสนามแข่งขันนะครับ ขอสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะนักกีฬาที่ใกล้ลงทำการแข่งขัน โค้ชและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ แจ้งอีกครั้งนะครับ
ยก 3 แล้ว
พื้นที่สนามแข่งขันนะครับ ขอสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะ
เข้าไปเลย
ที่ใกล้ลงทำการแข่งขัน โค้ช
เข้าเลย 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 มิลิน
เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ
สู้ สู้ มิลิน ทันลูก ทัน ทัน ตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจ
สนาม A คู่ที่ 6 ถึง 10 รายงานตัวนะครับ สนาม A สนาม B นะครับ 6 ถึง 10 นะครับ รายงานตัวนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ออกไป ลงไป เข้าไป เออ ทันลูก ทัน ทัน มิลิน เอาให้ทัน เอาให้ทัน แล้วหลุดไม่ได้หยุด น้องอย่าถอย ผ่อนแดนไปลูก เข้าไปเลย มันบุกโคตรเกิน เข้าไปเลย วัดไปเลยลูก เข้าไปเลย ไม่ต้องถอยแล้ว ยัดไปเลย ยัดไปเลย เบิ้ล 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 ไม่ทันแล้ว